ราศีมีน3เดือนสุดท้ายปี2568พลังงานแห่งความฝันและโอกาสใหม่กำลังพาคุณไปสู่เส้นทางสดใสการงานตุลาพฤศจิกางานครีเอทีฟศิละปะหรือการช่วยเหลือผู้อื่นโดดเด่นคุณจะได้โชว์ศักยภาพในสิ่งที่ถนัดทันวาจะมีข่าวดีเรื่องโอกาสงานใหม่หรือการเลื่อนตำแหน่งการเงินการเงินมีเข้ามาเรื่อยๆโดยเฉพาะจากงานเสริมหรือความสามารถพิเศษ แต่ต้องระวังการใช้จ่ายตามอารมณ์ปลายปีอาจมีโชคเล็กๆจากการลงทุนหรือเสี่ยงโชคความรักคนโสดมีโอกาสเจอคนที่ทำให้รู้สึกอบอุ่นใจผ่านงานหรือกิจกรรมใหม่ๆส่วนคนมีคู่ความรักโรแมนติกขึ้นมากและบางคู่มีโอกาสคุยเรื่องอนาคตร่วมกันพลังงานรวม3เดือนสุดท้ายของปีราศีมีนจะรู้สึกได้ถึงพลังงานแห่งการเริ่มต้นใหม่ถ้าทำตามความฝันจะได้ผลลัพธ์ที่คุ้มค่า สรุปคือราศีมีน3เดือนสุดท้ายปี2,568จะได้ทั้งงานใหม่การเงินที่ดีและความรักที่อบอุ่นตรงไหมคะ่ะคอมเมนต์บอกแล้วกดติดตามไว้เพราะปีหน้าจะมีคำทำนายใหม่ๆรอคุณค่ะ